อีกคันหนึ่งครับ
หมายเลข100ครับอัครเดช มังกรพาณิชย์
หมูนิวสู้ๆนะครับจาก PK ครับนะ PK จากปาตอครับปาตอดูแลให้อยู่ครับ อัครเดชมังกรพาณิชย์
แล้วก็อันดับที่7นี่จะเป็นของหมายเลข6
ครับ
อ๋อพงษ์ปนดเอี่ยมสมบูรณ์กรอันนี้คือทายาทของ จะบอกว่าของพีพีของคอสปิดอะไรพวกนี้
ใช่ครับน้องนทครับพงษ์มนทเอี่ยมสมบูรณ์ก่อนครับ
นะครับ ลูกชายของเฮียอู๊ดครับ แล้วก็คันสุดท้ายนี่เป็นของหมายเลข94ครับธเนศ
นี่แหมกล้องมาสาวก่อนนะมาสาวก่อนไม่ได้ตากล้องเนี่ยนี่ครับพี่ธเนศจูเชอร์ครับเปลี่ยนรถนะพี่
อันนี้มา เพิ่ ม
รถมีปัญหาเอาสู้ๆครับพี่ธเนศเนี่ยจริงๆพี่ธเนศเนี่ยจะใช้อีโว
อ๋อครับ
นะครับอีโวสีแดงนะครับขาวแดงนะครับแต่เมื่อเช้าเหมือนรถมีปัญหาก็เปลี่ยนรถมา
ครับ ครับผม
พี่ธเนศนี่ชอบวงการมอเตอร์สปอร์ตมากนะครับไปเกือบทุกรายการการแข่งขัน
ครับ
นะครับ ดูแลโดยพี่ออฟผไทยชัยวันนะครับ
อ๋อโหครับ
ครับ นี่ครับตอนนี้บรรยากาศสดๆใช่ครับTTR
บุคคลในตำนานของเรา
ลงมากันทั้งบางเลยครับนั่นนะฮะเห็นไหมฮะแก๊ง TTR ช็อปมามีตุ๋มติ๋มพยายามทำอะไรนู่นแงะงอกแงะนะ เขาให้ไปซ้อมรถนะฮะ TTR นะฮะพวกไปเล่นน้ำหมดเลยนะฮะทั้งแก๊งเลยฮะไปล่องแก่งกันหมดเลยฮะ ลินลูกพี่เขาตัวดีเลยฮะ พี่เต้ฮะพี่เต้ระยองฮะ นี่รถคันนี้สไลด์มาเมื่อวานเลยนะครับ นี่ฮะนี่ฮะพี่เน่งนั่นนะพี่เน่งแล้วก็ยืนคุยอยู่นั่นนะฮะเจ้าเก่ง
นั่นเก่ง
ฮะใส่เสื้อเลยนะพี่เน่งสวัสดีครับอาจารย์เน่งครับ นี่พี่เน่งยืนคุยอยู่กับเต้นะครับ TTR Shop นั่นแหละครับคนที่ใส่แมสอยู่ขาสั้นนะพี่เต้ระยอง นะครับ นี่ ไป3 นาทีครับธงออกครับ เหลือแต่ mechanic ไว้หนึ่งท่านครับ นี่ครับดูตากล้องเราฮะเห็นไหมเห็นไหม
มาเลยครับ แต่ก่อนก็ต้องจับสาวๆจากไว้ก่อน
ตากล้องก็ต้องมานี่ดูครับนี่ป้าย3
นี่จะ
4โอ้โหเอาสาวๆดิโอ้โหเนี่ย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 
จับตั้งแต่ข้างล่างขึ้นบนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย พอเราสวิตช์ไปป้ายปัดโถเลยแล้วสาไปแบกกล้องดูหน้าสาวปัดโถ
เมื่อกี้ผมไปเห็นของพิตตี้ของทาง
ครับ
ชัปเลอร์
แชปเลอร์
ของชัปเลอร์นี่สวยอยู่
โอ้วันนี้พิตตี้มาเพียบครับมีหลายคนครับไม่ว่าจะเป็น
แต่ยังไม่ออกกล้องนะ
6.9ก็มี นะครับนี่มันต้องอย่างงี้มุมภาพต้องอย่างงี้ นี่ครับป้าย1 นาทีครับสาวสวยจากไว้ครับ เพราะรักรถจึงไว้ใจ นี่ น่ารักจริงๆเลยฮะชื่ออะไรจ๊ะระวังตากล้องนะครับอย่าไปเดินใกล้มาก
ขณะนี้ก็ start engine แล้วครับ เราทำการแข่งกันทั้งหมดกี่รอบรุ่นนี้ ทวนครับ
8น้องพี่
ทั้งหมด8รอบสนามนะครับ
ผมกำลังดูสัญญาณผมอยู่พี่มันไม่อัปเดต <laughs> มือถือ ว่าผมจะได้ทักทายถูกไม่งั้นมันทักทายลำบากครับใครที่เข้ามานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้ safety car ออกไปแล้วครับ
มาแล้วอัปเดตมาแล้วโอเค เขาคุยอะไรกันฮะในนี้ เขาคุยอะไรกันเดี๋ยวผมนั่งดูเนี่ยผมกดเข้ามาอยู่ดีมันก็เด้งข้อความมาฮะวินยูคุยกับใครฮะ เบียร์พงกรไอ้ยัง555อีกฮะ20มันอะไรครับพวกคุณคุยอะไรกัน
เชียร์ใครก็ ทักกันมาครับ
FC UC เหรอ UC คือใครครับเบอร์ไหนฮะ อ๋อ UC วรันยูอ๋อไปตั้งชื่อให้เป็น UC โอ้เจะวินยู คุณสานนท์บอกว่าสุดเบอร์ฮะ
สุดเบอร์นี่คือ คุณสานนท์นี่คือหมายถึงอะไรสุดเบอร์
นั่นสิคุณสานนท์ครับอธิบายพี่เจมส์หน่อย
พอบอกสุดเบอร์นี่เลยงงเลย
เอาบางทีศัพท์บางศัพท์เนี่ยพี่เจมส์ไม่ได้อยู่ในวงการนะพี่เจมส์บอกโอ้ยอย่าเล่นนานนี่พี่ยุค90ก่อนแล้วต้นเลย
ก็ไม่ทัน
กระบะแข่งยังครับแข่งทั้งวันเลยครับบ่าย 2บ่าย3บ่าย4บ่าย5ครับมีทั้งวันครับคุณธนโชติครับ
แข่ง เพิ่งจะแข่งจบเป็นรุ่นหนึ่ง
ดู ไปรุ่นหนึ่งครับ
แสดงว่าคุณเพิ่งมาเพิ่งเข้ามาดู
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
พี่ชาร์จแบตมือถือนานๆเลยครับมีถ่ายทอด2วันครับวันนี้เรา Auto Spicy Channel นะครับพรุ่งนี้เป็น Racing Car Thailand Channel นะครับพี่ดูยาวๆนะ
อ๋อเดี๋ยวรุ่นต่อไปก็จะเป็นกระบะไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวมีครับก็คือ Isuzu 3.0 Junior League ครับผม
ครับ
สวัสดีครับคุณกันดา คุณกันดายิ้มประพิเหรอ
FC คนภาครู้ยเขา
โอ
FC คนภาค
้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ สาธุนะสาธุ999ขอให้ถูกหวย สวัสดีพ่อจุนครับ พ่อจุนอนันต์นะครับพ่อของน้องอนันทรนะ น้องต้าวัยรุ่นปีศาจนะ
อันนี้คืออะไร safety car แข่งกี่โมง safety car แข่งกี่โมงคืออะไร safety car เขาไม่ได้แข่งเขานำ
ผมชอบจริงๆนะ
ฮะ
FC เราเป็นคนอย่างเงี้ย
ยังไง
เนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีนะตั้งแต่แบบแหมพอปลดล็อกเนี่ยนะ พอปลดล็อกกันเนี่ยนะแหมอารมณ์ดี
เอาเข้าแล้วครับตอนนี้ safety car เข้าไปแล้วครับ
ครับ
พร้อมเงียบเงียบ
<laughs> เดี๋ยวเงียบนะทั้งมึงฮะ เดี๋ยวดูฮะว่าเรื่องการดับไฟแล้วจะเป็นยังไงครับ เอาแล้วครับความมันในรุ่นนี้ครับเกิดขึ้นแล้วครับพี่ครับกับโตโยครับ
ไปแล้ว
F1 SF 1.5 ครับเอาแล้วครับขี่หัวมาตรงนี้ครับเป็นใครครับ
ศิลเมธนำมาเป็นอันดับที่1อยู่ตอนนี้ครับ
โอ้โหแล้วตามมาด้วยครับเจ้าตาครับอนันทรนั่งเตียนหน้าชัยครับดูครับกดดันเข้ามาและพี่สัญญาวงพาณิชย์เป็นอันดับ3โอ้โหนี่ครับถูกคู่จริงๆครับพี่ผมบอกเลยครับวัยรุ่นบางแสนนะครับวัยรุ่นชลบุรีกับวัยรุ่นบางเสาธงครับ โอ้โห
เชียร์บางเสาธงก็ใกล้บ้านผม
อ๋อเหรอพี่อยู่แถวนั้นเหรอ
ผมอยู่แถวนั้น
อ๋อ
เด็กแถวบ้าน
เอามาครับมาครับนี่ครับนี่ครับเปปเปอร์ศิลเมธครับมาแล้วครับอนันทรครับหมายเลข43ครับนี่ครับจากไฮโดรซินครับ แล้วมี นี่ครับไฮโดรซินเก่งเซอร์วิสนะครับแล้วก็มีพี่เน่งไดเวอร์นะครับ อ้าวรถโอ้โหเป๋เป๋ปัดปัดกันไปแถวเลยครับอ้าวต่อไปครับดูตรงนี้ครับ
อนันทร เราเชียร์นายนะ
นี่ งั้นผมเชียร์เปปเปอร์เปปเปอร์สู้เว้ย
โอ้ไออนันทร
เปปเปอร์ไปอย่าไปโกอ่ะเปปเปอร์ห
ดันไป
นีไปเปปเปอร์
อนันทรดันหน่อยเร็ว
มาแล้วครับเปปเปอร์ครับมาแล้วครับเปปเปอร์ครับ เปปเปอร์นำครับอนันทรตามครับวัยรุ่นฮะวัยรุ่นทั้งคู่ครับ คนภาคก็วัยรุ่นฮะ พี่เจมผมเองฮะ
รุ่นไหนรุ่นไหน
<laughs> เอาครับจังหวะนี้ครับดูก่อนครับ S1 S2 โยนเข้ามาครับทำได้ดีครับ จังหวะนี้ครับนี่ครับจาก TTR ด้วยนะครับไฮโดรซินส่งเข้าประกวดมาครับหมายเลข43ครับอนันทรมาจังหวะนี้ครับจะเอาไว้เอาไหมครับมาครับใช้ลมปลูนครับตรงนี้ครับจังหวะตรงนี้ครับกดดันเข้ามาแหมผ่านเส้นไป
เอาเอ้ย จี้ จี้ไว้
ยังไม่ได้ครับ คือน้องๆทั้งคนสองคนเนี่ยครับมาจากคาร์ททั้งคู่แล้วก็ขยับขึ้นมานะครับสู่รถใหญ่นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเจ้าอนันทรนี่ขึ้นไปถึงขับแบบซุปเปอร์คาร์แล้วฮะ
นั้นผมเชียร์ผมก็มีสิทธิ์เลย
นั่นเลยฮะมาครับโอ้โหติดมาครับมาแล้วครับแหมเปปเปอร์เหมือนมีสะดุดไปนิดนึงอนันทรขยับเข้ามาใกล้ได้มาแล้วครับหายใจรดต้นคอครับหายใจรดต้นคอครับจังหวะนี้เอาครับเปิดบานออกขวาออกมาเป็นโค้งยูเทิร์นกลับไปครับ
โอ้โห 43อนันทร ไล่ไป ขึ้น
นี่ภาพสวยๆครับนี่ครับหักเข้ามาครับจังหวะเดียวครับเลี้ยวเปิดไปตรงนี้เอาแล้วครับ
ครับเดี๋ยวดู S1 S2
นี่ฮะต้องมา 100R แล้วมาดูตัดสินใจกันใน
มี
S1 S2 อีกที พี่สัญญาวงพาณิชย์เป็นอันดับ3นะครับและที่4ที่มองไกลๆน่าจะเป็นของพงษ์ปนดครับขึ้นมา
ตอนนี้อยู่ที่ 100R นะครับขึ้นมา
นี่ฮะมาแล้วครับมาแล้วครับขยับเข้ามาครับ
โดดเอ้ย
ยังไม่ได้ครับเอาแล้วครับเข้าสู่ S1 ครับเดี๋ยวมาดูเข้าสู่ S1 ครับยังไงฮะขยับขึ้นมาตรงนี้
ติดไปติด
โอ้โหดูโยนครับปั๊บเอ็น เข้ามาครับมาครับต่อมาครับ S2 ครับ S2 ครับบินเข้ามาครับบินเข้ามา ยังครับยังครับยังเข้าใกล้ไม่ได้ครับตาพยายามกดดันเรื่อยๆครับตาพยายามกดดันเข้าไปอีกครับตา
กดดันเข้าไปกดดันเข้าไป
เปปเปอร์หนีครับเปปเปอร์หนีครับตอนนี้นะครับเวลานะครับที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับวิ่งเข้ากันเป๊ะเลยครับเพื่อนๆครับ <laughs> ศิราเมฆขยับขึ้นมาเป็น1นาที29นะครับส่วน เจ้าต้านี่1นาที30นี่คืออีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นอันดับ3ครับพี่สัญญาวงพาณิชย์จากแว็กซี่ครับและตามกดดันมาด้วยพงษ์พนศเอี่ยมสมบูรณ์กรครับน้องนศก็ขยับเข้ามาครับจากคันนี้ครับ
น้องรถน่าจะอยู่เป็นอันดับที่7หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับพี่ 3-4ครับ3กับ 4 ครับพี่อย่าไปดูในนี้ครับ3กับ 4ครับนี่ฮะ
6 เท่าไหร่ ใช่เหรอ อ๋อ 3 4
พี่สัญญาเนี่ยอันดับ3ครับพงษ์พนศเป็นอันดับ4ครับนี่ครับขยับเข้ามาครับกับลายเอนิเมะของเขาครับคอสติกครับเอาสะดุดไปนิดนึงครับซิตี้ โอ้มาครับ พี่สัญญา
พงษ์พนศนี่ขับ กระบะด้วย
ใช่ครับผมใช่ครับน้องนศนี่ถือว่าพัฒนาฝีไม้ลายมือได้ดีนะครับปีนี้ขยับขึ้นมาเยอะนะครับ
ใช่ไหมครับ ก็แข่งโกคาร์ทมาก่อนด้วย
ใช่ครับ
ครับ
หลายๆท่านนี่ขึ้นมาจากโกคาร์ทเยอะ
พื้นฐานถือว่าดี ครับ
หลายคนเลยแหละในนี้นะครับพื้นฐานอันดับแรกโกคาร์ทครับ
ขึ้นไหมขึ้นไหมน้องโนตเหมือนจะขึ้น
รถเอาฮะรถเอาฮะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
รถเอาฮะ
เรียบร้อย
รถเอาฮะ
โดนไหมโดนเอ้ยเอ้ยเอ้ย้
เอ ยโดนโอ้โหดีนะพี่สัญญาเบาให้ฮะสัญญาบอกว่าหลีกเลี่ยงกันปะทะเพราะว่าเดี๋ยวคันนี้ลูกชายขับต่อ
ทำใจ อ๋อ
นะน้องวุฒิขับต่อ ขยับมาครับอ่ะพงษ์พนศขยับแซงพี่สัญญาวงพาณิชย์ขึ้นมาได้นะครับเป็นอันดับ3 overall นะครับ ส่วนที่1ที่2เข้าไปแล้วครับวัยรุ่นบางเสาธงกับวัยรุ่นชลบุรีครับไม่รอใครเลยฮะ
ผมไปตามไปเชียร์ อนันทรผมก่อน
แล้วตามมานะข้างหลังนะเจ้าอ้ำนะเจ้าอ้ำแจ๊คขอมาแจมหน่อยฮะเจ้าอ้ำครับกิตินันโตบัว โอ้โหวัยรุ่นบางบ่อบางบอนโทษทีวัยรุ่นบางบอน
บางบอน
มาแล้ว วัยรุ่นเยอะเหลือเกินฮะรุ่นนี้ พงษ์มนตนะครับเวลาที่ทำดีที่สุดเป็น1:34นะครับส่วนพี่สัญญาวงพาณิชย์ครับเวลาที่ทำดีที่สุดนะฮะ1นาที36ครับ แต่เจ้าอ้ำกิตินันโตบัวนะครับ1:36เช่นกันถึงว่าทำไมขยับเร็วขึ้นมานะเข้ามากดดันกับพี่สัญญาวงพาณิชย์ได้แล้วนะครับเริ่มเข้ามาเลยทีละนิดทีละนิดนะครับนี่ฮะคันนี้ฮะ จากแว็กซี่นั่นเองครับ
แว็กซี่นี่รถสวยทุกคันเลยนะ
ใช่ครับแว็กซี่นี่ดูแลโดยพี่ตีอัมพลพลช่วยนะครับ รถในทีม2คันครับ นี่ครับน้องนศพงษ์ปนศเอี่ยมสมบูรณ์กรครับ
อ้าวครับ น้องนดตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่3ครับ อันดับที่1จะเป็นของศิลเมธนะครับแล้วก็อันดับที่2จะเป็นของอนันทร ครับอันดับ1 2นี่ยังคู่ขี้สูสีกันมาจังชีติดตุกเข้ามาแล้วครับ เด็กบางบอเด็กบางบอ อ๋อบางเสาธงครับบางเสาธง มาแล้วขึ้นได้ไหมจี้เข้ามาแล้วครับตอนนี้ยังติดตูดกัน อย่าเผลออย่าพลาดนะครับเสียบได้ทุกเวลา
เสียบได้ทุกเวลาครับแหมฟังแล้วเหมือนสโลแกนนะขนมยังไงไม่รู้ มาแล้วครับมาแล้วครับกดดันเข้ามาครับอ้าวมาตรงนี้ครับหายใจเข้ามาครับเพื่อนกันนะครับเพื่อนกันนะครับขับสองคันนี้ครับมาแล้วครับดูครับเปปเปอร์หนีครับเปปเปอร์หนีไปเปปเปอร์หนีไปอย่า
อนันต์จี้เข้ามา
เปปเปอร์ไปแล้วเปปเปอร์ครับ PTT ส่งเข้าประกวดครับ PTT ลูบิแคนครับเปปเปอร์ครับนี่ฮะ วัฒนามอเตอร์สปอร์ตครับมาแล้วครับเปปเปอร์ครับ เปปเปอร์ต้องหนีครับหนีแรงกดดันกับเจ้าต้าครับโอ้โห มาต่อมาครับดันมาครับหนีไป
เราละ
แหมกองเชียร์เพียบเลย
ต้าอย่าให้ทำให้พี่
อะไรครับพี่พูดให้จบครับพี่อย่ากระคักกระกาครับทำให้พี่อะไรครับ
นะ อย่าทำให้พี่เสียใจ
พี่ไม่ต้องเสียใจครับ พี่ไม่ต้องเสียใจครับยังแซงเปปเปอร์ไปนะครับดูฮะ
โอ้พี่ลุ้น
โอ้โหทุก
เอาแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยว
อะไรครับพี่
ปิดเอาแล้วเริ่มเสียบ
อะไรครับพี่ อย่าพี่อย่ามาโนพี่ดูตามภาพเลยครับพี่โอ้โหพี่เจมส์นี่เชียร์ไหมโอ้โหดูดิดูเป็นไงฮะดูเปปเปอร์ครับเนี่ยฮะโอ้โหโยนเข้าไปทั้งลำครับจังหวะนี้ครับวนหัวกลับมาครับเข้าสู่ทางตรงครับเอาแล้ว
เดี๋ยว
ผมว่าไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
คือถ้ารถอย่างนี้ไม่มีปัญหานะเพราะมันวิ่งใกล้เคียงกันนะครับ
ใช่เพราะเวลาเท่ากันเลย
ผมจะบอกอย่างนี้ น้องๆสองคนขับเท่ากันเลยนะครับ1 นาที 29นะครับในรอบที่ผ่านมานะครับเท่ากัน่เป๊ะเลยครับ
ใช
หายใจเนี่ยลดต้นคอเลยครับ โอ้เขาเลี้ยวกันเป๊ะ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 เลยครับสับเกียร์เท่าเดิมเลี้ยวเท่าเดิมเบรกเท่าเดิมอะ โอ้เก่งจริงๆอะ รักษาเวลาเอาเสียบได้ไหมได้ไหมโค้งกอไก่ตรงนี้โค้งกอไก่ตรงนี้เข้ามากดดันอีกนิดนึงเข้ามากดดันอีกนิดนึงยังไงครับจังหวะนี้ยังไงยังไงเอาแล้วครับเข็นแล้วครับเริ่มเข็นแล้วครับอนันทรตั้งเนียนชัยครับมายูเทิร์นจังหวะนี้ครับถ้าเปปเปอร์ปิดไม่ดีครับอนันทรช้อนไหนได้หรือไม่อนันทร ยังครับยังไม่ได้ครับ TTR Shop อยู่ไหนเชียร์แล้ว TTR Shop มาแล้วครับดูเด็กคุณนะโอ้โห กดดันขนาดนี้ไม่ได้ครับเปปเปอร์ยังปิดได้ดีครับทนแรงกดดันจากเจ้าต้าได้ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเกิดพันคนดูครับมาช่วยกันหน่อยครับพันคนดูครับ อยู่ไหนครับ
ปิดลายบอกเลยว่าปิดลายดีมากครับ
พี่เจมส์นั่งดูลุ้นเพลินมากเลยฮะพี่เจมส์ลุ้นเพลินมากเลยฮะ
เออ ผมกำลังดูจังหวะว่าเขาจะพลาดมีแบบ
ไม่มีทางครับตอนนี้ดูครับดูครับ
ไม่มีเลยอ่ะ ไม่ยอมเปิดเลยอ่ะ
นี่เข็นกันมาเลยดีกว่าครับเอาแล้วครับเปิดขวามาครับเจ้าตาครับเจ้าตา
เนี่ยเขาปิดเลยอ่ะ
มาครับจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับเปปเปอร์ไม่ยอมครับเปปเปอร์ยังได้ดีครับ S1 S2 มาแล้วบินเข้ามาเจ้าตาก็ขยับเข้ามาครับดูในรอบนี้ดีกว่านะครับเหลืออีกเพียงแค่2รอบแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่
มันไม่
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เปิดให้เพื่อนเสียบเลยอ่ะโห
เอาพี่เปิดได้ไงแข่งกันอยู่ปะโท้
โอ
เอาแล้วครับมาแล้วครับวัยรุ่นบางเสาธงครับกับวัยรุ่นชลบุรีครับ
ผมก็ลุ้นก็ลืมภาคเลยอ่ะ
เอามาแล้วครับตอนช้าเอาแล้วครับตัวแปรครับโอ้โหคนนี้อัครเดชอัครเดชหลบหลบอูหลบแหม
เอาติดรถช้าเฮ้ยติดรถช้า โอ้
เกือบไป
ย
โอ้โห
แหม
เปิดออกมาได้ครับหลุดพ้นตรงนี้ไปยังไม่มีอะไรครับนี่ครับเปปเปอร์ครับขับได้ดีเลยทีเดียวมาแล้วครับเจ้าตาครับอนาธรนั่งเฮียนาชัยครับมาแล้วครับขยับเข้ามาครับจากไฮโดรซินคันนี้ครับเอาแล้วครับขยับเข้าไปครับ แหมเก่งเก่งเซอร์วิสต้องเชียร์นะครับเอาเลยเอาจนได้ครับเอาได้แล้วเอาได้แล้วแล้วยังไงออกมาขี่คู่ขี่หัวเอาแล้วครับจังหวะนี้อนาธร
เฮ้ยเอาขึ้นมาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอ้ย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  เอาเอาเอาแล้ว
เสียง
เอ้ย
เอาแล้วครับเข้าสู่ร้อยอาครับใครยกก่อนใครยกก่อนใครยกก่อนใหญ่ยกก่อนไม่ยอมครับเปปเปอร์เอาขึ้นทันทีเปปเปอร์เอา
เอา เอ้ย
ไอ้ตาไอ้ตาโอ้ยเอาแล้ว
เอาไปเอาไป
โอ้ยเอาตาอย่าไปยอมเอาอีกโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับอะไรครับเนี่ยแซงกันไปแซงกันมาครับแซงกันไปแซงกันมาครับโอ้โห
เอออย่า โอ้ โห
เหนื่อยพี่เจมส์เป็นไงล่ะดูเปปเปอร์เอาคืนจน้ได้ฮะ
ตา โอ ย โอตามทำดีมาก
แต่ต้าเนี่ยส่งสัญญาณเตือนแล้วนะครับว่าเปปเปอร์นายโดนเราตรงจุดนี้แล้วนะ
อืม โอ้
ถ้ารอบหน้าถ้านายโดนเนี่ยนะเราไม่ยอมแล้วนะ
อืม
โอ้โหแลกมากันเดือดจริงๆครับเอาแล้วครับมาดูครับเหลืออีกเพียงแค่1รอบสนามครับกับความยาว 2.9 กิโลเมตรครับคุณผู้ชมครับพี่น้องทุกคนที่ชมกันอยู่ครับส่งแรงใจครับวัยรุ่นบางเสาธงกับวัยรุ่นชลบุรีครับมาแล้วครับจังหวะนี้ครับวัยรุ่นชลบุรีหนีเจ้าต้าครับวัยรุ่นบางเสาธงครับจากไฮโดรซินครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาครับได้เอาอีกแล้วครับเปิดช่องนั้นนี้ได้ไหมไม่ได้ครับพี่เอาจนได้ครับเอาจนได้แล้วบัง
เอาแล้ว เอาอีกแล้ว เอาเอาเอา เอาโอ้ย
ตรงนี้เอาโห เอาแล้วแลกบัตรมาแล้วโอ้โหอนันทรนั่ง
โอ้ โอ้ตาทำดีมากครับโอ้โหวัยรุ่น
เอาโหอนันทรนั่งเรียนหน้าชัยครับขยับแซงขึ้นมาได้ครับ
เอา เอาแล้วขึ้นนำหนีเลย
พยักเดี๋ยวก่อนมีรถช้าอีกแล้วเอาแล้วมีรถช้าอีกแล้ว
หนี หนี เฮ้ยหลบ หลบเร็วเร็ว
โหตาแซงแล้วยืดออกมาเลยครับไม่น่าเชื่อครับ
เฮ้ยตา เออ เอาแล้วครับตอนนี้ครับ
ต้าแซงแล้วยืดขึ้นมาเลยครับโอ้โห
โอ้ย
เอาเปปเปอร์อย่ายอมเปปเปอร์เปปเปอร์เปปเปอร์มาเร็วๆเปปเปอร์เปปเปอร์ไปโอ้ผมต้องเชียร์เปปเปอร์ครับมาแล้วเปปเปอร์เปปเปอร์โอ้โหต้้ายืดออกมาได้ดีเลยทีเดียว
หนีหนี ธนาธร หนี โอ ย โอตา เอาแล้วครับ
โอ้โหพอแซงได้ครับดูครับพี่เจมส์ดูครับนี่เยาวชนนะฮะอายุ18นะ โอ้โหขยับขึ้นมา
เอาแล้วครับ
เหลือไม่กี่โค้งนะครับเอาติดรถช้าครับหมายเลข73ครับตาจอน
เอา ต้องเปิด
จะรู้เรื่องไหมตาจอนแกหลบไปดิเฮ้ยเขาแข่งกันอยู่ตาจอน
เอาเราไปบังเขาด้วยบังเขา
เอาตาไปบังอย่างนั้นแล้วตาจอนเอาปัดโถโอ้โหจอนโอ้โหจอนโอ้โหโอ้เสร็จเลยนะโอ้โหจอน
เอาแล้ว เสร็จเลย เราเสร็จครับ
โอ้โหตัวแปรเลยโอ้โห
โอ้
จอน
ไม่
ทำไมจอนทำอย่างนี้โอ้ยโอ้โห เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยครับวัยรุ่นบางเสาธงครับ
โอ้สุดยอดนะสุดยอดได้รับเสียงการปรบมือแฟนๆปรบมือโอ้โห
อนันทร โอ้
ผมนี่ตบมือเลยครับ
ครับอันดับที่1เป็นของอนันทรครับ
โอ้โห
หมายเลข 43ครับขึ้นมาเป็นอันดับที่1ครับตามมาด้วยอันดับที่2หมายเลข11ครับศิลเมธครับ
สุดยอดครับแซงกันรอบสุดท้ายจ้ริงๆครับ
โอ ยมันหยดเลย
โอ้ โหนี่กองเชียร์ของ
โอ้ย
TTR Shop นี่ เตรียมไปล่องแก่งอีกแล้ว
คนภาคกันลุ้นครับตัวเก่งเลย
นี่ ครับอนันทรตั้งเนียนชัยครับกับเวลาที่ดีที่สุดของเขา1 นาที 29นะครับโอ้สุดยอดจริงๆครับกดหัวใจให้น้องๆเลยดีครับพี่ๆที่อยู่ในไลฟ์ฮะพี่ดูกันอย่างเดียวพี่ไปกดหัวใจให้น้องเลยฮะ กดหัวใจให้น้องหน่อยครับทั้งสองคนเลยครับสุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆ
นี่คุณนกก็เชียร์หมายเลข43เหมือนกันครับ
ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดหัวใจให้น้องๆครับแหมมันจริงๆนะครับมันจริงๆครับขอบคุณครับขอบคุณหัวใจทุกดวงนะครับขอบคุณมากเลย
ครับ
นี่ครับเลนรีซอร์ครับพี่สรุปอีกทีครับ5อันดับ
ครับอันดับที่1เป็นของหมายเลข43ครับอนันทรครับแล้วก็อันดับที่2เป็นหมายเลข11ครับศิลเมธแล้วก็อันดับที่3เป็นหมายเลข69ครับสัญญาแล้วก็อันดับที่4เป็นของหมายเลข48กิตตินันแล้วก็อันดับที่5เป็นของหมายเลข6พงษ์ปนดครับ น้องนดนี่เข้าอันดับที่6ครับ
ที่5
อันดับที่ 5 หมายเลข 6หมายเลข6แต่เข้าอันดับ 5 โอเค
พี่ไปดูเลขรถ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์นะครับแล้วมาดูโฉมหน้านักแข่งใน parc fermé กันครับ โอ้โห กลับมาแล้วครับมาดูดีกว่านี่โฉมหน้าวัยรุ่นทั้งสองคน นะครับกองเชียร์ครับดีครับเจ้าต้านะครับนี่เจ้าต้าครับหมายเลขนี้ต้า กองเชียร์คุณเยอะมากแล้วมาแซงตรงนี้นะครับวัยรุ่นบางเสาธงนะครับแล้วก็เปปเปอร์นะครับวัยรุ่นชลบุรีนี่ครับอนันทรตั้งเดียนนาชัยครับจำชื่อเขาไว้นะฮะ ต้านี่โหสุดยอดจริงเลยดูพี่เต้โอ้โหพี่ดูพี่ตุ่มติ๋มพี่ตุ่มติ๋มมาดูแลน้องครับนี่พี่ตุ่มติ๋มสายโมนะ ลงมาดูครับ นี่ครับจาก TTR Shop นะครับนี่ครับเจ้าต้านะครับ ร้ายจริงๆฮะนี่เปปเปอร์โอ้โหนิดเดียวเปปเปอร์พี่เชียร์นิดเดียวจริงๆนะครับมานี่ครับเปปเปอร์ครับวัยรุ่น ชลบุรีครับจาก PTT นะครับวัฒนามอเตอร์สปอร์ตนี่ครับต้ากองเชียร์คุณพึ่มเลยน่าเจ้า กิตินันโตบัวเจ้าอ้ำนะเจ้าอ้ำขยับมาข้างหน้าหน่อยพี่สัญญาวงพนิชครับลงมาด้วยนะครับมาถ่ายรูปร่วมกันครับนี่ฮะ สุดยอดเปปเปอร์ นะครับสนุกจริงๆครับกองเชียร์แบบโอ้โหเชียร์มันจริงๆนะครับนี่ครับทั้งหมดเลยครับโฉมหน้าครับนี่เจ้าอ้ำกิตินันโตบัวนะครับพี่สัญญาวงพนิชครับแว็กซี่นะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันนะครับเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจความมันในรุ่นหน้าครับ 3.0 จูเนียร์มาแล้ว